คือส่งซีเรียสแท้วะ
กะคนกลุ้มใจเนาะเจ้าก็ได้
เรื่องหยังล่ะฮะ
เรื่องผู้บ่าวนั่นแหล้ว
เอ้าเขามีผู้สาวใหม่สันบ่
กะบ่ละมีผู้บ่าวอีกผู้หนึงมาจีบข่อยซันเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ผู้บ่าวมึงก็เลยเครียดว่าสันเถาะ
มันก็บ่เครียดหยังเด้ล่ะ
ห่วยหมอนี่คือเฮ็ดใจได้วะบ่เครียดเสย
มันสิเครียดจังได้มันโมโหเนาะ
ว้าย
เจ้าซอยข่อยคิดแน่ข่อยควรสิเลือกผู้ใด
เอาผู้ใหม่โลดเสื้อเฮานี่
แล้วเจ้าเอาหยังมาวัดว่าผู้ใหม่ดีกว่าผู้เก่าเอ้า
โทรศัพท์จังสิรุ่นใหม่ๆมันก็ดีกว่ารุ่นเก่าแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยอันนั้นมันโทรศัพท์เนาะมันบ่แม่นคน
จังใดกูก็ยืนยันเลยว่าใหม่นี่ดีกว่าเก่า
อีหลีนี่
เออที่สุดในโลกเลย
คันเมียใหม่กับเมียเก่าเจ้าสิเลือกหยังเอานั่นพี่นางมาพอดี
กูก็เลือกเมียเก่าเหรอเว้ย
บัดนั้นละว่าใหม่ดีที่สุด
ยืนยันเลยว่าใหม่ดีกว่าเก่า
เฮ้ยถามจังได้มาถามจังสั่นบ่เบิ่งสถานการณ์เลยวะ
ชื่อที่มันเป็นมงคลเฮงๆรวยๆนั่นแหม
โอ้อยากได้แบบนั้น
จ้านั่นละ
เบิ่งเด้อเดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนซื้อโม่ก็ดีอยู่แล้วนะเสริมสวยอย่างแน่อยู่ร้านนะ
กระตัดสะซอยใดทั่วไปนี่ละหลวงพี่
หือได้แล้วซื้อร้านโตบัดนี้
ได้แล้วบ่ป๊าดหลวงพี่นี่คืออัจฉริยะแท้คิดคราวเดียวนึง
โอ้ยภาษาซื้อร้านเสริมสวยซื่อๆ
จ้า
สิไปคิดหยังดนแท้เอาซื้อนี่เลยโมเป็นมงคลพร้อม
ชื่อหยังเหรอหลวงพี่โอ้ยอยากฟังแน่เนาะ
นะโมตัสสะ
ซื่อ
ม่วนได้ล่ะ
โอ้ยเนาะหลวงพี่ ชื่อว่าแม่นพาสิทำวัดแรกเอาโลด
นะโมตัสสะภะคะวะโตน่ะแหม คักเด้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ปานใดสิมาฮอดแล้ว
ตอนนี้บ้านอยู่ไสครับ
บ้านก็อยู่ในบ้านพี่แล้ว
อยู่หม่องไหนครับนี่
อยู่ข้างบ้านพ่อใหญ่หนูนี่แหม
บ้านพ่อใหญ่หนู
เออ
แล้วบ้านพ่อใหญ่หนูอยู่ไสครับนี่
ก็อยู่ข้างบ้านกูนี่เด้บักอันนี้
สิได้พ้อกันบ่มื้อนี้
โอ้ยก็อยู่ฟากเฮือนผู้ใหญ่บ้านหมู่11มาสี่หลังนี่แหม
เออ ใครแน่เว้ย ฟากซ้ายฟากขวาล่ะ
คันมาทางขวาก็อยู่ฟากซ้ายมาทางซ้ายก็สิอยู่ฟากขวา
เอาเอ้ย บ่องสัญลักษณ์หน้าบ้านก็บ่มีบ่องครับบ่องให้จำง่ายๆนะ
ก็มีต้นมะขามน้อยสองต้นนั่นแหล้วปลูกอยู่หน้าบ้านน่ะ
เอ้ย ก็จะน้อยหลายบ่ต้นมะขามเจ้าให้มันจำง่ายๆมันบ่งิ้วบ่มีบ่ครับต้นใหญ่ๆมันเป็นสัญลักษณ์ให้พอได้จำได้ง่ายๆเนี่ย
โอ้ยคันมันยากหลายกูก็สิไปซื้อเอาอยู่ศูนย์ดอกบักห่านี่
พ่อใหญ่สาเจ้าเห็นไอ้เสี่ยงดูอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว้ายสูอยู่น้ำกันจังได้จังได้น้ำหากันเดี๋ยวนี้
เอ้าแล้วบ่ได้มานี่บ่
บ่เลวบ่แม่นมันไปตีไก่บ่
อยู่บ่อนไก่ข่อยก็ไปเบิ่งแล้วบ่เห็น
ว้ายนำวงไฮโลอยู่เฮือนงานนั่นเดซันไปเบิ่งละบ่
ไปแล้วบ่มี
ว้ายมันจะไปทางไหนนอ แล้วมันเหียไปแต่เหิงบัดนี่
แต่เมื่อวานนี่
เอา เอาสิไป สูเห็นกันเทื่อสุดท้ายอยู่ไสเอา
อยู่วัด
เอาสูไปเฮ็ดหยังละวัดน่ะ
โอ้ย ไปเฮ็ดบุญ
เออ
เฮ็ดบุญแล้วก็เลยไปอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อพร้อมพออธิษฐานแล้ว เมื่อตาขึ้นมาผัวก็จักไปไสแหมหายไปเลย
ว้ายบ่แม่นพากันไปเว้าผิดอีหยังอยู่บ่บาดนี้บ่แม่นผีเสืองติแล้วมึงอธิษฐานว่าจังไดล่ะ
บ่น่าสิผิดหยังนะก็อธิษฐานว่าขอให้มีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวยร่ำรวยให้สิ่งที่บ่ดีหายออกไปจากชีวิต
ว้าย
พอแต่เว้าส่ำนั่นละเมื่อตาขึ้นมาบ่เห็นเลย
โอ้ยกูพอหูแล้วบาดนี้เฮ็ดจังไดมันจังสิเห็นมัน
เอา
คือบ่ใส่ซอง
เอาก็ยังว่าฝากเจ้าให้เจ้าไปแทน
เอา ฝากไปแล้วว่าสิให้ข่อยถือซองไปให้เขาเจ้าจังซี่บ่แม่นบ่
เอาเจ้าถือก็ถือไปล่ะเจ้าไปใส่หั่นล่ะเจ้าเป็นผู้ไปเจ้าก็เอาเงินใส่ล่ะ
เอา บ่เข้าใจ
เอาก็ยังว่าเขาเซิ้นข่อยแต่ว่าข่อยบ่ได้ไป เจ้าก็ถือซองนี่ไปว่าข่อยติดธุระเออ
ชื่อมันก็บ่แม่นชื่อข่อยแหมก็สิว่านี่
เอา สิไปซื้อเจ้าจังใดเขาเซิ้นข่อย
ก็จังว่านั่นแหล้วสิให้ข่อยใส่จังไดเนาะ
เออ เจ้าเป็นผู้ไปกินแม่เจ้าก็ใส่ตัว
เอา หยังวะ
เออ อย่าลืม
บ่เข้าใจ
<laughs> โอ้ยบ่เข้าใจจังใดรับรองบ่ขาดทุนดอกโต๊ะจีนโต๊ะนี้มีชื่อเสียงแถในจังหวัดเฮานี่
อืม
เออแลลืมล่ะ ใส่มันสมหน้าสมตาข่อยแน่สมหน้าจม ด่าเจ้าภาพเขานำ
เอาสิใส่หลายปานใดล่ะบาดเนี่ย
เอา ผู้ใดมาตากเขาตันทางวะ
ห่วย เจ้าเป็นบ้าบ่มาเหยียบให้แยงตากเขาข่อยนี่
จะเป็นคนตากสม
บ่แล้วข่อยบ่เป็นคนตากเด้จะเป็นบ้าสมบ่
แต่เจ้าว่าเป็นคนตากแล้วไผล่ะเป็นคนตาก
ก็บ่จักละผู้ใดเป็นคนตาก แต่ว่าข่อยนี่บ่แม่นคนตากแน่นอน
บ่เป็นคนตากจังไดเห็นเจ้าตากอยู่นี่
ข่อยเว้านำเจ้าบ่ฮู้เรื่องหรอก แล้วเจ้าสิไปไสล่ะ
เอ้า นี่มันทางมาเฮือนข่อยข่อยก็สิมาเฮือนข่อยตัว
เอาแม่นสมบ่ข่อยลืมไป
กระนั้นที่หลังมันขวางทางข่อยข่อยก็จะว่าถามเจ้านี่เจ้าเป็นคนตากบ่
เอาก็ยังว่าข่อยบ่แม่นคนตากข่อยเป็นคนอุบล เจ้าบ่ฮู้สันติ
โอ้ยข่อยบ่ได้ถามเจ้าว่าเป็นคนตากหรือคนอุบลข่อยถามว่าเจ้าเป็นคนตากเขาบ่มันขวางทางมาเฮือนข่อยนี่
เอ้าแม่นสมบ่เจ้าก็บ่ถามข่อยดีๆเนาะว่าข่อยเป็นคนตากเขาบ่เจ้าละว่าคนตากคนตากอยู่ข่อยก็บ่เข้า
เจ้าบอกกับข่อยว่า ทุกสุขเราจะอยู่ร่วมกันไผเป็นคนเว้า นั่น
แต่ว่า มื้อนี้วันหยังเอา
วันอาทิตย์
ถูกต้องแล้ว
โอ้ ว้าย ทุกวันศุกร์
เออ ศุกร์หน้าข่อยก็มาดอกเฒ่า แต่ว่า มื้อนี้วันอาทิตย์ให้ข่อยไปเฮ็ดงานซะก่อนเด้อเฒ่า
เฮ้ย ปอบทางผัวเอ้ย